สวัสดีครับ นี่เป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เปิดเรื่องมาในตอนนี้ หลัวเฟิงก็ได้ใช้อาวุธเทพแผ่ขยายของเขา พุ่งโจมตีเข้าหาไอ้แพนซีทันทีเลยนะครับ ไอ้แพนซีมันก็ได้คิดว่าหลัวเฟิงช่างโง่เขลายิ่งนัก ที่กล้าต่อสู้กับมันในระยะประชิด ซึ่งการปะทะกันในครั้งนี้ทำให้กระดูกของหลัวเฟิงหักทันทีเลยนะครับ หลัวเฟิงพึมพำในใจ พลังสร้างน่ากลัวนัก ถ้าหากไม่ใช่เพราะการคุ้มครองจากชุดเกราะทหาร และเถาวัลย์ทับทิมเมคา เกรงว่าร่างกายของเขาคงแหลกเป็นผุยผงไปแล้ว การต่อสู้ทำให้หลัวเฟิงกระเด็นไปไกล ไอ้แพนซีมันก็คิดว่าหลัวเฟิงคิดจะหนีนะครับ มันจึงปล่อยหญ้าดูดกลืนดวงดาวที่อยู่ในระดับผู้ครองดวงดาวขั้นที่ หก ของมัน พันธนาการหลัวเฟิงเอาไว้ทันทีเลยนะครับ หลัวเฟิงพูดขึ้นว่าหญ้าชนิดนี้เขาเคยค้นเจอในตำรานะครับ ซึ่งความเหนียวแน่นและความแข็งแกร่งไม่น้อยไปกว่าเถาวัลย์ทับทิมเมคาของเขาเลย จากนั้นหลัวเฟิงก็ใช้เถาวัลย์ทับทิมเมคาของเขาโจมตีกลับนะครับ และทำให้เขาหลุดพ้นจากพันธนาการของหญ้าดูดกลืนดวงดาวทันที ไอแพนซีมันก็ใช้หญ้าดูดกลืนดาวของมันโจมตีหลัวเฟิงอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้หลัวเฟิงก็ใช้เถาวัลย์ทับทิมเมคาของเขาโจมตีกลับทันทีนะครับทำให้การปะทะกันระหว่างหญ้าสองชนิดประทุขึ้นทันทีเลยนะครับ การต่อสู้ก็ยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่องทำให้หลัวเฟิงถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ไอแพนซีเห็นดังนั้นมันก็ใช้พืชของมันอีกชนิดหนึ่ง โจมตีหลัวเฟิงทันที ซึ่งพืชชนิดนี้ก็คือดอกสางยักษ์นะครับ ซึ่งตอนนี้พืชชนิดนี้ของมันก็อยู่ในระดับผู้ครองดวงดาวขั้นที่ เก้า นะครับ คุณสมบัติของมันคือการโจมตีที่แข็งแกร่ง และพลังดูดกลืนที่น่าสะพรึงกลัวนะครับ ซึ่งทำให้ตี้หลุนที่สังเกตการอยู่เอ่ยขึ้นมาเลยนะครับ ไอ้หมอนี่มันไม่ธรรมดาเลยที่สามารถเพาะเลี้ยงวิญญาณพืชระดับสูงสองชนิดในเวลาเดียวกัน จากนั้นหลัวเฟิงก็สั่งให้บาบาทะบังคับยานพุ่งเข้าโจมตีใส่ดอกสางยักษ์ของไอ้แพนซีทันทีเลยนะครับ ทันใดนั้นดอกสางยักษ์ก็ดูดกลืนยานของหลัวเฟิงเข้าไปทันที ไอ้แพนซีมันหัวเราะออกมานะครับ ถึงแม้ว่ายานอุกาบาทมินของหลัวเฟิงจะทันสมัยและแข็งแกร่งกว่าทุกอาวุธที่มันมีในตอนนี้ แต่ว่าดอกสางยักษ์ของมันก็อยู่ในระดับผู้ครองดวงดาวขั้นที่ เก้า แล้วนะครับ เพียงไม่นานบาบาทะก็สามารถบังคับยานทะลุออกมาจากดอกสางยักษ์และพุ่งโจมตีใส่ดอกสางยักษ์อื่นๆ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ จากนั้นหลัวเฟิงที่เห็นโอกาสจึงสั่งให้บาบาทะควบคุมยานของเขาอีกลำ ซึ่งเป็นยานรบของเผ่าทักรนและใช้ปืนใหญ่เลเซอร์ที่มีการทำลายล้างเทียบเท่ากับการโจมตีของเทพอมตะนะครับ ซึ่งการโจมตีในครั้งนี้สามารถทำให้ไอแพนซีสลายหายไปและตายลงตรงนั้นทันทีเลยนะครับ และแล้วภารกิจของหลัวเฟิงก็สำเร็จลุล่วงนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ หลัวเฟิงก็ได้สั่งถอนกำลังทันทีเลยนะครับ และในระหว่างเดินทาง หลัวเฟิงก็ได้เข้าไปโลกภายใน โลกของเขาเพื่อกวดดูแหวนที่ได้จากแพนซีนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าแหวนวงนี้จะมีกลิ่นอายที่ไม่ธรรมดา หลังจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้ใช้ร่างเผ่ามารสังหารของเขา เข้าไปในแหวนภายในโลกของไอ้แพนซี และปรากฏว่ามีโลกใบเล็กซ่อนอยู่ในนั้นอีกทีนะครับ และในนี้เต็มไปด้วยของเหลวชนิดหนึ่งเป็นจำนวนมากนะครับ หลัวเฟิง นี่คืออะไรกันแน่ แกนผลึกชีวิตของข้าเหมือนจะรู้สึกได้รับการบำรุงเลี้ยงดู จากนั้นบาบาทะก็ได้อธิบายให้กับหลัวเฟิงไปว่า นี่คือน้ำทิพย์ร็อกโก้ มันสามารถเก็บกักพลังชีวิตอันน่าทึ่งเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงพืชต่างๆ หรือการรักษาบาดแผลของร่างกาย ล้วนได้รับผลลัพธ์อันยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ ตามการคำนวณของเขาแล้ว น้ำทิพย์ร็อกโก้ในที่นี้มีปริมาณ เจ็ดร้อยสิบสอง ลูกบาศก์กิโลเมตรเลยทีเดียว และถ้าคำนวณตามราคาตลาดในตอนนี้ คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ราคา หกพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านหน่วยหุ้นหยวนเลยทีเดียวนะครับ หลัวเฟิงที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกตกใจ แพงขนาดนั้นเชียวหรือ และทำให้เขาเข้าใจทันที เป็นอย่างนี้นี่เอง ไอ้แผนสี่มันถึงสามารถเพาะเลี้ยงวิญญาณพืชระดับเจ้าผู้ครองดวงดาวถึงสองต้นในเวลาเดียวกัน ของล้ำค่าเช่นนี้จะปล่อยให้สูญเปล่าไม่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้รับอีเมล เป็นคะแนนการประเมินผลงานภารกิจครั้งนี้ของเขาจากบริษัทนะครับ และจากการประเมินหลัวเฟิงทำภารกิจสำเร็จอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์หรือได้รับ แปดหมื่นสองพัน คะแนน จากการทำภารกิจช่วงที่ หนึ่ง ของเขานะครับ และมีสิทธิ์ทำภารกิจช่วงที่ สอง ต่อเลยนะครับ แต่ถึงกระนั้นการได้รับ แปดหมื่นสองพัน คะแนน ก็เกือบทำให้หลัวเฟิงเสียสิทธิ์ในการทำภารกิจช่วงที่ สอง ต่อนะครับ เนื่องจากว่าเขานั้นสังหารโหดเหี้ยมเกินไปทำให้คณะกรรมการระดับสูงของบริษัท มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ จากนั้นบาบาทะก็ได้อธิบายภารกิจในช่วงที่ สอง ให้กับหลัวเฟิงรับรู้นะครับ ภายในอาณาเขตของจักรวาลกูลุน มีอมตะระดับราชาตนหนึ่ง นามว่าราชาปีศาจโลหิตนะครับ และในเขตแดนที่มันควบคุมนั้น จะมีการคัดเลือกอันโหดร้ายที่เรียกว่าบททดสอบปีศาจโลหิตนะครับ ซึ่งจะมีการบังคับให้ประชาชนจำนวนมหาศาล ต่อสู้และเข่นฆ่ากันเองอย่างนองเลือดนะครับ และในที่สุดจะเลือกเอาคนสุดท้ายที่รอดชีวิตนั่นเองนะครับ จากนั้นบาบาทาก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่า ในหนึ่งเดือนหลังจากนี้จะมีการทดสอบอยู่สองแห่ง แห่งแรกคือในระบบดาวเหมืองหยา จากผู้ทดสอบหนึ่งล้านคน จะคัดเอาแค่ สิบ คนเท่านั้นนะครับ และแหล่งทดสอบที่ สอง คือในระบบดาวเหวยหลี่ จากผู้ทดสอบหมื่นล้านคน ก็จะคัดเอาแค่ หนึ่งร้อย คนเพียงเท่านั้นนะครับ จากสถานที่ทดสอบทั้งสองที่กล่าวมานี้ จะต้องเลือกหนึ่งแห่งเท่านั้นนะครับ หลัวเฟิงที่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาได้นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลก ที่ได้ผ่านหายนะมาครั้งแล้วครั้งเล่า และเขาก็รู้ดีว่าความตายเป็นเรื่องที่โหดร้ายเพียงใด ดังนั้นเขาจึงเลือกสนามทดสอบที่ สอง หรือระบบดาวเหวยหลี ที่มีผู้ทดสอบหมื่นล้านคน เพื่อที่จะช่วยชีวิตคนให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ และเพียงไม่นานพวกเขาก็เดินทางมาถึงสนามทดสอบนะครับ ซึ่งสนามทดสอบแห่งนี้ คนที่ควบคุมการทดสอบก็คือไอ้แรบบิทซึ่งเป็นคนสนิทของราชาปีศาจโลหิตนั่นเองนะครับ และแล้วไอ้แรบบิทมันก็สั่งให้เริ่มการทดสอบ โดยการให้ทุกคนสังหารกันเต็มที่เลยนะครับ หลัวเฟิงก็งงนะครับ ราชาปีศาจโลหิตทำอย่างนี้เพื่ออะไร ตี้หลุนก็ได้กล่าวไปว่า เขาทำเพื่อคัดเลือกนักรบปีศาจโลหิต เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ดังนั้นเขาจึงให้ความสำคัญกับการทดสอบเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับ จากการต่อสู้ที่ชุลมุน หลัวเฟิงก็ได้ใช้แหวนห้วงมิติของเขา ดูดผู้ทดสอบทั้งหมดเข้าไปในนั้นทันทีเลยนะครับ ซึ่งผู้ทดสอบที่กำลังงงว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ก็จะลงมือต่อสู้กันอีกทีหนึ่งนะครับ และแล้วพระเอกของเราก็ใช้ร่างเผ่ามารสังหารของเขาเข้ามาในนี้ และใช้พลังของเขากดทับพวกเขาเอาไว้ทันที และกล่าวออกไปว่า ทุกคนจงหยุดเดี๋ยวนี้ ใครที่กล้าขยับก็จงรับผลที่ตามมาให้ได้ก็แล้วกัน ตัดมาที่ไอ้แรบบิทนะครับ มันก็งงและโกรธมากๆ ว่าใครกล้ามาทำลายการทดสอบปีศาจโลหิต รนหาที่ตายจริง ๆ และในขณะที่หลัวเฟิงกำลังจะกลับ ไอ้แรบบิทและลูกน้องของมันก็พุ่งเข้ามา และใช้อาวุธโจมตีไปที่หลัวเฟิงทันทีเลยนะครับ พระเอกของเราที่เห็นดังนั้นก็ใช้เถาวัลย์ทับทิมเมคาของเขาปกป้องเอาไว้ และก็ถูกทำลายอย่างง่ายดาย แต่ด้วยความช่วยเหลือของน้ำทิพย์ร็อกโกก็ทำให้การฟื้นฟูอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ไอ้แรบบิทมันก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่า แค่ระดับเจ้าดินแดนเล็กๆ กล้ามาอวดดีต่อหน้าพวกเขาที่อยู่ระดับเจ้าผู้ครองดวงดาวขั้นที่ เก้า นั้นหรือ จากนั้นตี้หลุนก็ปลดปล่อยอาณาเขตของเขากดทับพวกมันเอาไว้ทันทีเลยนะครับ ไอ้แรบบิทมันก็ตกใจนะครับ เทพอมตะนั้นหรือ พวกเจ้ากล้าทำลายการทดสอบของนายของข้าอยากตายนักหรือ และตี้หลุนก็ตอบกลับไปว่า ราชาปีศาจโลหิตบรรพบุรุษของพวกเจ้า แม้จะเก่งกาจเพียงใด แต่ถ้าเทียบกับบริษัทจักรวาลเสมือนจริงแล้วแล้วก็ เขาคงไม่ได้เรื่องอะไรเลย ถ้าหากราชาปีศาจต้องการคัดเลือกนักรบที่ยอดเยี่ยม ก็สามารถใช้การต่อสู้ในจักรวาลเสมือนจริงก็ได้ทำไมต้องเอาชีวิตนับหมื่นล้านคนมาเป็นเรื่องเล่นๆ ไอ้แรบบิทพวกเจ้าจะไปรู้อะไร มีเพียงความปรารถนาที่จะเอาชีวิตรอดเท่านั้น จึงจะสามารถกระตุ้นศักยภาพที่แท้จริงของพวกเขาออกมาได้ หลัวเฟิงที่ได้ยินดังนั้น ดี นั้นข้าจะดูซิว่าศักยภาพของพวกเจ้าเป็นอย่างไร และสั่งให้ตี้หลุนจัดการพวกมันทันที เพียงไม่นานพวกมันก็แหลกกระจายนั่นเองนะครับ จากนั้นพวกเขาก็เดินทางกลับทันทีนะครับ และในระหว่างนั้นหลัวเฟิงก็ได้เข้าไปในแหวนห้วงมิติของเขา และกล่าวกับผู้ทดสอบออกไปว่า นับจากวันนี้ไป พวกท่านทุกคนจะไม่ต้องต่อสู้และเข่นฆ่ากันอีกแล้ว เพราะว่าบริษัทจักรวาลเสมือนจริง จะเข้ามามอบชีวิตที่สงบสุข และบ้านหลังใหม่ให้กับพวกท่านทุกคน ผู้ทดสอบที่ได้ยินดังนั้น ก็โห่ร้องด้วยความดีใจ และก้มคารวะให้กับพระเอกของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นในขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อน บาบาทะก็ได้รับอีเมลคะแนนการทดสอบในภารกิจช่วงที่ สอง ของหลัวเฟิงนั่นเองนะครับ ซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้อยู่ที่ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์และได้รับคะแนนสะสม หนึ่งแสนแปดหมื่น คะแนน และมีสิทธิ์เข้าร่วมการทำภารกิจช่วงที่ สาม ต่อนั่นเองนะครับ และแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงและจบแบบไหน โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ